ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มีคนมากมายอาศัยอยู่ หมู่บ้านแห่งนี้ดูเผินๆแล้วอาจจะเป็นแค่หมู่บ้านธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่ถูกปกครองโดยเทวดาองค์หนึ่ง และนี่ก็คือเทวดาองค์นั้นเป็นเทวดาสูงสุดที่มีความแข็งแกร่งอย่างมาก มนุษย์ทุกคนต่างเรียกเขาว่า เทพเจ้าซูดลูเตี๋ยว อย่าผวนนะเข้าใจไหมเทพองค์นี้เป็นเทพที่คอยดูแลเมืองนี้ และวันนี้เขาได้มาตรวจตาที่หมู่บ้านของพวกมนุษย์ เขาก็เดินตรวจตาเหมือนอย่างกับปกติทั่วไป แต่แล้วเขาก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่คาดคิดและไม่ได้รับเชิญ เขาสัมผัสได้ถึงข้าศึกที่มีจำนวนมหาศาลที่บุกเข้ามาหาตัวของเขา แต่เขาก็รู้สึกได้เลยว่าสิ่งที่กำลังมานั้นมันอันตรายมาก เขาต้องรีบไปกำจัดพวกมันออกไปให้หมด และเทวดาองค์นี้ก็ได้รีบวิ่งมาที่หน้าอาคารบางอย่างอาคารปริศนา และอาคารปริศนาแห่งนี้ มันก็คือส้วมสาธารณะนั่นเอง สิ่งที่เทพองค์นี้สัมผัสได้คือข้าศึกที่อยู่ในกระเพาะของเขานั่นเอง เขาต้องการที่จะไปขี้โดยด่วนไม่งั้นเขาจะลาดต่อหน้าทุกคนแล้ว นี่คือห้องน้ำสาธารณะเขาต้องรีบเข้าไป และในระหว่างที่เขากำลังจะรีบเข้าห้องน้ำอยู่ๆก็มีปีศาจตัวหนึ่งเดินมา และปีศาจตัวนี้ก็ได้แซงหน้าเขาเพื่อที่อยากจะเข้าห้องน้ำเขาก็เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นเฮ้ยไอ้ปีศาจเอ็งมาทำอะไรตรงนี้อย่าขวางทางข้าจะไม่ไหวแล้วข้ารีบอยู่ถอยออกไปก่อนด้วยความที่ปีศาจตัวนี้นั้นก็ปวดท้องมาเหมือนกัน อะไรกันข้าก็จะไม่ไหวแล้ว เจ้าต้องให้ข้าไปก่อนข้ามาถึงก่อนนะเว้ยไอ้เบื้อกข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ็งมาที่นี่ได้ยังไง แต่ครั้งนี้ข้าจะปล่อยผ่านไปก่อน เพราะฉะนั้นเอ็งถอยไปข้าขอเข้าไปข้างในก่อนไม่งั้นข้าจะตายแล้วเข้าใจไหมทำไมข้าต้องสนคำเทวดาอย่างเจ้า ตอนนี้ข้าก็ไม่ไหวเหมือนกัน ห้องน้ำสาธารณะนี้ต้องเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียวหลังจากที่พวกเขาคุยกันและตัดสินใจกันไม่ได้ พวกเขาเลยตัดสินใจทำสงครามกัน และหลังจากนั้นสงครามระหว่างเทวดาและปีศาจก็ได้เริ่มต้นขึ้น มากันที่ศึกครั้งแรกเหล่าปีศาจนั้นได้ส่งกองกำลังเหล่าโครงกระดูกมา2กองทัพ และกรูเซเบอร์อีก1กองทัพรวมๆแล้วมีทั้งหมดจำนวน 27 ตน และส่วนฝั่งเทวดานั้นได้เกณฑ์คนที่เขาดูแลนั้นมาช่วยในการสู้ในครั้งนี้ด้วยเพราะเป็นศึกที่ยิ่งใหญ่ ได้เอากองกำลังของเหล่ามนุษย์มาช่วยและยังมีกองกำลังอัศวินแห่งสวงสวรรค์มาด้วยเป็นนักรบที่ติดปีกนั่นเอง รวมๆแล้วมีทั้งหมด 38 ตนถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลยฝั่งเทวดาหรือฝั่งสวรรค์ครั้งแรกใครจะเป็นผู้ชนะลุย มาแล้ว โอ้โหตอนนี้พวก นักรบเทวดามันบินข้ามไปกันหมดและการต่อสู้เหมือนมนุษย์ตายกันอย่างต่อเนื่องโอ้โหมนุษย์ตายกันหมดพวกเทวดานั้นก็แทบจะไม่รอด <gasps> ทุกอย่างจบสิ้นอย่างรวดเร็วพวกมนุษย์ถูกเหล่าปีศาจฆ่าตาย อย่างอเนจอนาจนแทบไม่เหลือและต่อมาฝั่งปีศาจนั้นได้ส่งกองกำลังแบบเดิมมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าครั้งที่แล้วชนะไปอย่างง่ายดายก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องเพิ่มสิ่งมีชีวิตตัวไหนมาเพื่อต่อกรกับเหล่าเทวดาสุดอ่อนแอพวกนี้แต่ในครั้งนี้เหล่าเทวดาไม่ใช่พวกมนุษย์อีกต่อไป เอากองกำลังเทวดามาทั้งหมดนะครับเป็นอัศวินเทวดามาแล้วก็มีเซนทอร์แห่งสวรรค์นะครับเป็นเซนทอร์ที่อยู่บนสวรรค์นั่นเองและมีเทวดาจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งนะครับตอนที่เขายังเป็นมนุษย์เขาเป็น วีรบุรุษสุดแสนที่แข็งแกร่งแต่พอเขาวายชนลงมานะครับเขาก็กลายเป็นเทวดาที่รับใช้สวรรค์สุดแสนแข็งแกร่งคนนี้มาครับกองกำลังเหล่าเทวดาครั้งนี้ปะทะกับกองกำลังของเหล่าปีศาจ ใครที่จะเป็นผู้ชนะ เริ่มเลย เริ่มแล้ว ตอนนี้บินเกิดการใส่นัวกันเกิดขึ้น ตอนนี้เหมือนเหล่าเทวดาค่อนข้างตายกันไปเยอะอยู่มีเซนทอร์ตายไปแล้ว1ตัว พวกโครงกระดูกก็ค่อนข้างเหมือนจะตายกันไปหมดแล้วเลยแต่พวกกูเซเบอร์หรือเปล่าเอ้ยโครงกระดูกก็ยังเหลืออยู่ ตอนนี้เหลือเซนทอร์อีก3ตัวเหลือเซนทอร์อีกแค่2ตัวเท่านั้นเหมือนอัศวินแห่งเทวดานั้นตายกันไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ฝั่งเทวดาเหลือแค่เพียงเซนทอร์กับ อัศวินวีรบุรุษและตอนนี้อะไรกันครับเนี่ย แม้กระทั่งเทวดาวีรบุรุษก็ยัง พ่ายแพ้ต่อพวกเหล่าปีศาจอย่างนั้นเหรอเนี่ย2-0ทำไมปีศาจมันแข็งแกร่งขนาดนี้มาและในครั้งนี้ด้วยความที่ครั้งที่แล้วเหล่าปีศาจเกิดพ่ายแพ้ราชาปีศาจได้ส่งเหล่าเฮลบาวหรือหมาป่าพ่นไฟจากนรกมาในการต่อสู้ครั้งนี้เป็นจำนวน9ตัวแทนนะครับผมและส่วนฝั่งเทวดานั้นก็ไม่น้อยหน้าก็ส่งสัตว์แห่งสวรรค์มาเหมือนกันนะครับพวกนี้ก็คือหมียูนิคอร์นนั่นเองนะครับผมมันมีหมียูนิคอร์นด้วยวะเขามีแต่ม้ายูนิคอร์นไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคก็คือม้ามันทำไม่ได้เราก็ทำเป็นหมียูนิคอร์นแทนแล้วกันทำไมอ่ะเราจะมีหมียูนิคอร์นบ้างไม่ได้หรือไงฮะใช่ไหม <laughs> อะไรกันครับเนี่ย มาครับเรามาเริ่มกันเลยระหว่างเฮลบาวหมาป่านรก9ตัวกับหมียูนิคอร์นนะครับ9ตัว มัน <laughs> ทำไมมันฮาจังว่าหมียูนิคอร์นมันมีที่ไหนวะเนี่ยมาหมียูนิคอร์น9ตัวปะทะกับหมาป่าเฮลบาว9ตัวใครจะเป็นผู้ชนะเริ่มได้ มาแล้วหมียูนิคอร์นนั้นพ่นสายฟ้าใส่เข้าไปเฮลบาวก็พ่นไฟใส่หมียูนิคอร์นตอนนี้หมีใช้ปีกบินโอ้โหมองแทบจะไม่เห็นดูจากเลือดตอนนี้เฮลบาวตอนนี้ตายหมดอย่างรวดเร็วโอ้โหหมียูนิคอร์น9ตัวนั้นแข็งแกร่งกว่าเฮลบาวอย่างเห็นได้ชัดยังไม่มีหมียูนิคอร์นตัวไหนที่ได้รับบาดเจ็บจนถึงตายเลยหรือเปล่าเนี่ยทุกตัวยังมีชีวิตอยู่โอ้โหแข็งแกร่งจริงๆหมียูนิคอร์นและด้วยความพ่ายแพ้ครั้งล่าสุดของเหล่าปีศาจนะครับราชาปีศาจนั้นโมโหมากจึงได้ส่งแม่ทัพของออกมาเป็นออกสองหัวที่มีความแข็งแกร่งอย่างมากนะครับมาพร้อมกับกองทัพออกและก็เหล่าหมาป่าแล้วก็บาบาบาอีกมากมายนะครับผม <laughs> แต่ในครั้งนี้นั้นเหล่าเทวดาก็รู้แล้วเหมือนกันว่าเขาจะแพ้อีกไม่ได้เขาจึงได้ส่งธิดาแห่งสวรรค์หรือเราเรียกกันว่าวาลคิรี่นั่นเองปกติวาลคิรี่เขาขี่ม้าไม่ใช่เหรอวะแต่มันไม่มีม้าไงแล้วก็เอาเป็นขี่ช้างไปแล้วกัน <laughs> แล้วก็เป็นขี่ช้างนี่คือวาลคิรี่นะครับผมมาพร้อมกับเทวดาวีรบุรุษนะครับพวกนี้แล้วก็มีคิวปิดที่เป็นนักธนูแห่งสวรรค์ที่คอยช่วยในการต่อสู้ด้วยแล้วก็มีอัศวินธรรมดานะครับผม มา ในครั้งนี้ใครที่จะเป็นผู้ชนะ ระหว่างเผ่าปีศาจที่มี แม่ทัพออกคอยมาดูแลแล้วก็เผ่าเทวดาที่มีวอลคิรี่คอยมาดูแลนะครับในครั้งนี้ใครที่จะเป็นผู้ได้รับชัยชนะไปเริ่มได้ มาแล้วเปิดมาโอ้โหเหมือนพวกโครงกระดูกจะ มีคนกระเด็นออกไปแล้วใครก็ไม่รู้คิวปิดกระเด็นออกไปแล้ว เราสวนกันข้างหน้านี้ต่อเหมือนวอลคิลี่จะค่อนข้างดูเดือดเลยนะครับพุ่งมาแนวหน้าเพื่อที่จะต่อกรกับคนอื่น ตอนนี้เราออกคอยโจมตีอยู่ฝ่ายหลังเหมือนวอลคิลี่จะสิ้นใจเรียบร้อยแล้วครับวอลคิลี่ตายแล้วแต่อัศวินผู้พิทักษ์ผมเรียกมันชื่อว่าอะไรนะ <laughs> โอเคตอนนี้พวกเหล่าออกก็คอยปาค้อนอยู่ข้างหลังนะครับโจมตีอย่างห่างๆและแม่ทัพออกเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับปาค้อนไปด้วยตีลังกาไปด้วยนะครับเล่นท่ายาก ตอนนี้เหลือเทวดาแค่4ตัวเท่านั้นจะสู้กับพวกแม่ทัพออกได้หรือไม่ ตอนนี้กองกำลังแม่ทัพออก เหมือนจะได้เปรียบอยู่อย่างมาก เทวดาเหลือแค่2ตัวเท่านั้น โดนปาค้อนใส่อย่างต่อเนื่อง ตอนนี้พวกเทวดากำลังจะตายจนหมดเหลือเทวดาองค์สุดท้ายจะสามารถต่อกรได้หรือไม่ ไม่รอดและแม่ทัพออกก็ได้เป็นผู้ที่ได้รับชัยไปในครั้งนี้โดยเลือดยังไม่ลดเลยแม้แต่นิดเดียวแถมปาค้อนด้วยท่ายากอีกด้วยและหลังจากที่พ่ายแพ้มาหลายรอบเทวดาก็ถึงกับโมโหเขาได้ส่งลูกชายของเขามาในการต่อสู้นั่นก็คือเทพเจ้าแห่งค้อนสายฟ้าเทพเจ้าทอกระดอกนะครับผมอย่าผวนนะฮะอย่าผวนขอย้ำนะครับห้ามผวนเทวดาได้ส่งลูกชายของเขาคนเดียวมาเพื่อต่อกรกับเหล่ากองทัพออกตัวนี้ฮะอะไรกันไอ้เทพเจ้ากระจกนั่น ส่งแค่ลูกชายของมันคนเดียวมาต่อกรกับพวกข้าทั้งกองทัพอย่างนั้นเหรอ ช่างน่าขันเสียจริงมันจะไปทำอะไรข้าได้อย่างไรกันเดี๋ยวแกก็จะได้รู้ว่าข้าทำอะไรได้ไอ้พวกหน้าขยะแขยงเตรียมตัวตายไว้ได้เลยมาครับเราก็มาเริ่มกันเลยระหว่างเทพเจ้าทอกระดอกกับกองทัพของแม่ทัพออกใครที่จะเป็นผู้ชนะลุย มาพ่นสายฟ้าใส่ก่อนพวกโครงกระดูกตายกันไปหลายตัว แต่ตอนนี้เทพเจ้าทอกระดอกก็โดนปาค้อนใส่นะครับแต่โอ้โหเคลียร์กองกำลังข้างหน้าอย่างต่อเนื่องจนตายกันแทบหมด ตอนนี้พวกหมาป่าเฮลบาวตายกันหมด นี่ไงนี่ไงเรียบร้อยแม่ทัพออกโดนสายฟ้าฉีดจนตายนะครับเหลือแค่2ต้นและเรียบร้อยตรงสุดท้าย ตายอย่างง่ายดายนะครับด้วยเทพเจ้าทอกระดอกนั่นเองนะครับผม มาแล้วในครั้งนี้เหล่าปีศาจได้ส่งกองกำลังกากอยมาจำนวนทั้งหมด5ตัวเพื่อมาต่อสู้นะครับเป็นกากอยที่ไฮเทคขึ้นมาหน่อยเพราะว่า มีลำแสง laser beam อยู่ตรงหน้าท้องด้วยนะกากอยตัวนี้และส่วนฝั่งเทวดานั้นก็ได้ส่งกองกำลังคิวปิดแล้วก็หมียูนิคอร์นมานะครับผมในการต่อสู้ถามว่าทำไมถึงไม่เอาทอมาใช้นะเพราะทอหนีเที่ยวไปแล้วนะครับทอกระดอกได้หนีเที่ยวไปแล้วนะครับเพราะเบื่อนะฮะมาครับเราจะมาดูกันการต่อสู้ครั้งนี้ระหว่างกากอย5ตัวกับหมียูนิคอร์น3ตัวและคิวปิดอีกประมาณ12ตัวนะครับของเหล่าเทวดาใครที่จะเป็นผู้ชนะเริ่มได้ มา โอ้เรากากอยฉีดลำแสงบางอย่างนะครับโอ้โหเราเทวดาตายกันอย่างรวดเร็วตอนนี้กากอยร่วงกันไปบ้างแล้วกากอยร่วงกันจนหมด เรียบร้อยและสุดท้ายกากอยก็เดี้ยงโอ้โหมียูนิคอร์นนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับแล้วก็เหล่าคิวปิดด้วยเช่นกันนะแล้วหลังจากนั้นนะครับเทวดารู้สึกได้ว่าการต่อสู้ในสงครามครั้งนี้มันไม่มีทีท่าว่าจะจบมันดูไร้ความหมายและตอนนี้พวกเขาปวดท้องจนทนไม่ไหวแล้วเขาก็เลยได้ท้าราชาปีศาจมาต่อสู้1 ต่อ 1กับเขาเพื่อที่จะได้ไปปลดทุกข์สักทีเพราะตอนนี้มันจะไหลออกมาแล้วราชาปีศาจก็เห็นพ้องต้องกันนะครับเพราะเขาก็กำลังจะไหลแล้วเหมือนกันก็เลยมาท้ากัน1-1 นี่แหละคือศึกแห่งตัดสินนะครับระหว่างราชาปีศาจกับเทวดาสูงสุด ใครที่จะเป็นผู้ได้ส้วมสาธารณะตรงนั้นไปครอง แล้วก็มาเริ่มกันเลย ลุยเทวดาหรือปีศาจ มาครับ โอ้เทวดาโอ้โหช็อตใส่จนปีศาจนั้นตายอย่างรวดเร็วโอ้โหแม่งเร็วเร็วจัดคือแบบเป้งเป้งเป้งปุ้งปิ้งปุ้งปัง ทีนี้ห้องน้ำก็เป็นของฉันฉันจะไปเข้าห้องน้ำแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่นะ ฉันต้องการจะเข้าห้องน้ำจะปล่อยให้มันลาดตรงนี้ไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นเทวดาสูงสุดก็ได้ปลดทุกข์อย่างสบายใจ แล้วก็ตายคาห้องน้ำ